สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ทางเกมก็ได้อัปเดตอีเวนต์เข้ามาใหม่แล้วนะ นั่นก็คืออีเวนต์เลหลังมันวอนะครับ แต่ตัวละครมันวอเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันในคลิปถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เรามาดูกันที่ตัวนี้ดีกว่าครับทุกคน ตำนาน เพลสซิเด้นท์โคร นะ ว่าที่โนหนึ่งของเซิร์ฟณปัจจุบันนะครับ เป็นตัวย้อมตัวยำที่เก่งทัดเทียมกับเมเลียวเลยทีเดียวนะทุกคนนะ ประมาทน้องไม่ได้นะ เพราะว่าตัวน้องนั้นเป็นตัวที่เก่งมากๆครับ โจมตีรุนแรง ตั้งรับโคตรดีทุกคนครับ ทุกคนควรมีติด ID ไว้นะครับ พลาดไม่ได้เลยนะตัวนี้นะ มาครับทุกคนมาเริ่มกันที่สกิลแรกเลยนะ ตัว เพลสซิเด้นท์โคร เนี่ยจะมีสกิลแปลนก่อสร้างในตัวนะครับ ถึงว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากเลยนะครับ 55% นะ ถ้าไม่ติดบวกทีละ 15 สูงมากๆนะครับ ต่อไปจะเป็นสกิลล็อกค่าผ่านทางนะครับ สกิลนี้จะทำให้เมืองของ เพลสซิเด้นท์โค เนี่ยแพงไวมากๆเลยนะครับ ซึ่งมีโอกาสถึง 80% เลยนะครับ ถือว่าสูงเป็นอันดับต้นๆในเกมเลยนะครับนะ ต่อไปนะครับจะเป็นสกิลตั้งรับสุดแสนจะโหดร้ายของ เพลสซิเด้นท์โค นะครับ นั่นก็คือสกิลเอฟเฟกต์พื้นที่ฝันร้ายนะครับ เป็นสกิลแก้ทางตัวละครอย่างไนกี้แทบจะ 100% เลยนะครับ สกิลเอฟเฟกต์พื้นที่ฝันร้ายเนี่ย เมื่อมันติดจะทำให้ดาบของไนกี้บริเวณช่องนั้นหายไปโดยทันทีนะครับทุกคนนะ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสกิลเนี้ย ไนกี้เกลียดมากๆเลยนะครับ พอไนกี้เขาทำการกลับเมืองนะครับ หรือว่าแลนด์มาร์คของเขาเนี่ยเพื่อไปเก็บดาบนะครับ ถ้าสกิลเอฟเฟกต์ฝันร้ายติดดาบของไนกี้จะหายไปทันทีเลยนะครับ ถือว่าเป็นสกิลดับมั่นของไนกี้แบบแทบจะ 100% เลยนะครับ สกิลเอฟเฟกต์ฝันร้ายยังสามารถต่อกรกับพระอภัยมณีได้ดีในระดับหนึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆนะ นั่นก็คือในกรณีที่พระอภัยมณีเขามีผีพายแค่1ตัวในแผนที่นะครับ พอพระอภัยมณีทำการชนผีพายใช่ไหมครับ จะทำให้ผีพายตัวนั้นหายไปจากแผนที่ แล้วทีเนี้ย พอไม่มีผีพายสักตัวเลยในแผนที่สกิลบันไดปรโลก ตรงเมืองที่แพงที่สุดของพระอภัยมณีก็จะหายไปด้วย พอสกิลบันไดปรโลกของพระอภัยมณีนั้นหายไปทำให้สกิลเอฟเฟกต์ฝันร้ายสามารถทำงานได้อย่างปกตินะครับ นั่นก็แปลว่าพระอภัยมณีอัญเชิญเรามาทำให้เราไม่ต้องจ่ายเงินนะครับเพื่อนๆ เท่านี้ยังไม่พอนะครับเพื่อนๆนะ ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามมีจี้แกนแม่เหล็กหรือว่าจี้บัตรเชิญต่างๆนะ เงื่อนไขของจี้เราเนี่ยก็คือฝั่งตรงข้ามจะต้องตกแลนด์มาร์คใช่ไหมครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คและสกิลฝันร้ายมันออก ก็จะทำให้เราที่โดนจี้แกนแม่เหล็กหรือว่าจี้บัตรเชิญเนี่ยโจมตีนะ ตัวเราจะไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าสกิลฝันร้ายเนี่ยเป็นสกิลตั้งรับที่ป่วนเอามากๆเลยนะครับนะ สามารถช่วยชีวิตเราได้ในยามฉุกเฉินนะครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะ จะเป็นสกิลทำมาหากินของพี่เพลสซิเดนท์โคเขาเลยนะ นั่นก็คือสกิลอัญเชิญอีกานะครับ ข้อดีของสกิลอัญเชิญอีกานะครับ นั่นก็คือสามารถโจมตีทะลุหมวกของฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ ไม่ว่าฝั่งตรงข้ามจะใส่หมวกอะไรมา ก็ไม่สามารถป้องกันสกิลอัญเชิญอีกาของพี่โคเขาได้นะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ สกิลอัญเชิญอีกายังสามารถลบสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญออกจากแถวนั้นๆได้ทั้งหมดอีกด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่นสกิลผีพายของพระอภัยมณี สกิลแมงกะพรุนของเมเลียว กับดักสปริงเป็นต้นครับ และนอกจากนั้นนะครับสกิลอัญเชิญอีกายังสามารถทำการลบล้างสกิลเอฟเฟกต์พื้นที่ทุกประเภททุกรูปแบบ ได้อย่างง่ายดายภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียวนะครับสกิลอัญเชิญอีกายังนับว่าเป็นการโจมตี 2 ครั้งรวด ในทีเดียวนะครับเพื่อนๆ ก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามมีโล่ 2 ขั้นโล่ก็จะหายทั้งหมด 2 ขั้นเลยนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าโล่ของฝั่งตรงข้ามเหลือแค่ขั้นเดียวฝั่งตรงข้ามจะถูกอัญเชิญเคลื่อนย้ายทันทีเลยนะครับโดยการโจมตีจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างนะครับนั่นก็คืออัญเชิญเคลื่อนย้ายหลังจากนั้นจะทำการสลายเงินฝั่งตรงข้ามให้เหลือศูนย์ทันที และจะทำให้พื้นที่ที่เราทำการอัญเชิญไปนั้นค่าผ่านทางคูณ 4 เท่าทันทีเลยครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเมืองของโคถึงแพงไวมากๆนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะจะเป็นสกิล 80% กักขังฟองสบู่นะครับเมื่อฝั่งตรงข้ามมาตกพื้นที่ที่เป็นแลนด์มาร์คของ President Crow นะครับจะมีโอกาส 80% ถูกฟองสบู่กักขังไว้นะครับ ถือว่าเป็นสกิลท่าไม้ตายของพี่โคเลยก็ว่าได้นะครับนะสกิลเนี้ยนะเพราะว่าโอกาสสูงถึง 80% เลยนะครับนะใครที่โดนเข้าไปการันตีว่าตายแน่ๆครับเพื่อนๆต่อไปนะครับจะเป็นสกิลป้องกันขโมย marble นะครับเป็นสกิลที่ขาดไม่ได้เลยนะครับของทุกตัวละครนะจะต้องมีนะสามารถป้องกันพวกแมงกะพรุนพวกพื้นที่ไฟของเดทได้พวกสกิลอัญเชิญของโคด้วยกันเองได้นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับสกิลนี้นะต้องมีทุกตัวละครนะ ต่อไปนะครับเพื่อนๆจะเป็นเซตจี้ของ President Crow นะก็จะเป็นเซตจี้มาตรฐานนะครับนะก็จะมีหมวกโล่ซูเปอร์นะครับหรือว่าหมวกโล่ทองนั่นเองนะแล้วก็จะเป็นเกราะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะครับถ้าหากว่าใครที่มาเล่นเกมช่วงหลังๆนะครับก็อาจจะเปลี่ยนเป็นหมวกราชาที่ถูกเนรเทศนะครับกับเกราะลอยฟ้าโล่ซูเปอร์ได้นะครับหรือว่าเกราะลอยฟ้าโล่ทองนั่นเองนะมันสามารถใช้ทดแทนกันได้นะ2จี้เนี้ยนะ ต่อไปก็จะเป็นรองเท้าติดปีโคนะ ก็จะเอาไว้กันวิกนะครับนะแล้วก็มี dimension ด้วยเอาไว้ขังฝั่งตรงข้ามนะครับนะ ข้อดีของการใส่จี้ขังนะครับ จะไป combo กับสกิลอัญเชิญอีกานะนั่นก็คือเมื่อขังฝั่งตรงข้ามจะโดนเผาเงิน 100% แน่ๆนะครับต่อไปนะครับจะเป็นจี้บอร์ดกับดักเพชรนะครับจี้เนี้ยจะเอาไว้ combo กับอัญเชิญอีกานะครับเพื่อทำให้ President Crow กลับมายังแลนด์มาร์คของตัวเองให้บ่อยที่สุดนะครับจากนั้นก็จะเป็น สกิล ยกเว้นค่าผ่านทาง 2 ครั้งนะครับ แล้วก็สกิลป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะซึ่ง President Crow ไม่มีนะจี้นี้ถึงว่าเป็นจี้ที่จำเป็นกับ President Crow มากๆเลยนะครับนะ สำหรับ costume ของ President Crow นะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อกันทุกคนนะครับเพราะว่า เป็น costume ที่ตั้งรับได้ดีโคตรๆนะครับทุกคนนะขาดไม่ได้เลยนะสามารถใช้ตั้งรับทุกตัวละครได้เลยนะครับนะ costume อันนี้นะไม่ว่าใครก็ไม่สามารถที่จะแบบยอมเสี่ยงเพื่อทอยผ่านตัว President Crow นะครับนะถือว่าเป็นสกิลที่แบบกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีโคตรๆนะครับนะถ้าฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะทอยผ่านก็มีสิทธิ์ที่จะถูก costume ของเราเนี่ยส่งไปเกาะล้างนะครับเพื่อนๆนะ หรือถ้าฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะวาร์ปข้ามหัวเรา ก็แปลว่าฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะถูกเนรเทศนะครับ นั่นก็จะเป็นการกดดันฝั่งตรงข้ามได้2ทางเลยนะครับ มันเป็น skill combo นะ costume กับ skill เนรเทศเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องมาคู่กันนะครับนะโหดมากๆนะครับเพื่อนๆ ส่วน rune นะครับก็ยังคงแนะนำเป็น rune เคลื่อนย้ายเริ่ม turn นะครับหรือว่า rune กระต่ายนั่นเองนะเอาไว้รับมือตัวละคร meta ได้หลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นเมเลียวเดทเป็นต้นนะครับนะและอีกหลายๆตัวเลยนะครับเพื่อนๆนะอ่ะทุกคนครับต่อไปก็จะเป็นการสรุปแล้วนะ ก็คือตัว เพลสซิเด้นท์โคร เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่แบบ ยำมาดีมากๆเลยนะครับนะยำ skill ทำตัวมาดีมากเทียบเคียงกับเมเลียวเลยนะครับนะก็พี่ rank หนึ่งอะครับน้องๆ เพลสซิเด้นท์โคร เป็นตัวที่สามารถรับมือได้กับหลายๆตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไนกี้หรือเดท เพลสซิเด้นท์โคร ที่รับมือได้ง่ายมากๆเลยนะครับหรือว่าจะเป็นพวกเอฟเฟกต์พื้นที่นะไม่ว่าจะเป็นของเมเลียวนะที่แบบเป็นพื้นที่น้ำที่แบบค่อนข้างป่วนนะครับเพื่อนๆนะแต่ เพลสซิเด้นท์โคร นี่ไม่สนใจเลยนะครับนะอัญเชิญอีกานี่ลบหายปุ๊บไปกับตาเลยครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆผมก็จะแนะนำเพื่อนๆให้ปิดตัวนี้กันทุกคนนะครับแล้วก็เติม costume กันด้วยนะครับ และเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นดูครับว่ามันครบเครื่องแค่ไหนทั้งตั้งรับทั้งโจมตีครบในตัวเดียวเลยครับสามารถนำไปเล่นได้ทุกแผนที่เลยครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนครับแต่ในกรณีของด่านโลกอาจจะต้องจี้สร้าง land หรือไม่ก็อาจจะเป็นจี้วิญญาณผีเสื้อนะครับเพื่อนๆนะใครที่มีจี้วิญญาณผีเสื้อนะครับสามารถนำเอามาเล่นกับ เพลสซิเด้นท์โคร ได้อย่างลงตัวนะครับเพื่อนๆนะการันตีลีก9แน่นอนเพื่อนๆก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับนะดูสิตัวพี่โคเขาเท่จริงๆนะอ่ะวันนี้ก็ หอมปากหอมคอนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละบ๊ายบาย